ถ้าจะคบฉันแบบ girlfriend เธอต้องจ่ายฉันมาเฒ่าปานนี้สิมาเป็น innocent บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคะเฒ่าปานนี้สิมาว่าคุณต้องไปแต่งฉันนะ คุณต้องไปหมั้นฉันก่อนนะ คุณต้องรักฉันตลอดไป คุณต้องหมั้นฉันก่อนแต่งฉันก่อนฉันถึงจะนอนกับคุณบ่แม่นดอกค่ะวิไลก็บอกว่าถ้าคุณจะนอนกับฉันคุณต้องจ่ายฉันค่ะแต่เรื่องแต่งเรื่องนั้นค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> บ่ได้บ่ค่ะกินหมากอร่อยก่อนดีกว่า <laughs> กินหมากอร่อยก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันไปนะคะพี่น้องคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel นะคะพี่น้องค่ะเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วถ้าวิไลสิเอาลงให้เหมือนมันก็ยาวไปนะคะพี่น้องค่ะเราก็มาต่อในคลิปนี้ฟังในคลิปนี้กันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
นะคะพ่อใหญ่ก็เลยว่าอืมคือหน้าเลือดแท้โอ้หน้าเลือดตั้งแต่วันแรกที่เจอกันพอละค่ะพี่น้องคะหน้าเลือดก็พ่อใหญ่ตั้งแต่มือแรกจนกระทั่งมือนี้แหละค่ะ <laughs> แล้วก็จะหน้าเลือดตลอดไปค่ะพี่น้องคะ <laughs> แล้วก็ก็อยู่กับเพิ่นก็เที่ยวกันนะคะ จะเที่ยวกันก็ไปกันแล้วก็ จนเพิ่นน่ะ เดินทางกลับ ก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าสิคบคอยเนาะค่ะเนาะวิไลก็บอกเพิ่นว่าถ้าเจ้าสิคบข่อยข่อยคบกับแฟนเก่ามาแปดปีเจ็ดปีกว่าค่ะเจ็ดปีเกือบแปดปีแล้วค่ะเหลือบ่กี่เดือนกับแปดปีด้วยอาถรรพ์เลขเจ็ดก็เรื่องบ่แม่นดอกค่ะ เป็นเพราะความที่ว่าวิไลเป็นคนอารมณ์ที่แบบว่าโลกไวทองเนาะคำคำว่าไวทองมันก็เริ่มเริ่มขึ้น มันก็เป็นความว่าหงุดหงิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิไลกับแฟนเก่าก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพ่อใหญ่รับรู้ทุกสิ่งพ่อใหญ่รับรู้ทุกเรื่อง แล้วกับก่อนเพิ่นที่บินกลับ วิไลก็เลยบอกว่า อ่าถ้าเจ้าสิคบกับข่อย ถ้าเจ้าอ่าสิคุยกับข่อย หรือว่าเราจะคบกัน contact กันไปตลอด ข่อยขอเจ้าได้บ่เจ้าต้องดูแลข่อย ให้รายเดือนข่อย คบกับฝรั่งไม่มีใครไม่ขอเงินหรอกค่ะวิไลบอกตรงๆวิไลขอเงิน ไม่ขอเงินได้ไงล่ะคะคบกับฝรั่งก็เพื่อกระเตื้องชีวิตเนาะค่ะเนาะคบกับฝรั่งก็เพื่อ ทำให้อ่าสิ่งที่เราลำบากมาก่อน ก็อยากให้สบายขึ้นมานิดๆหน่อยๆถึงไม่สบายมากก็ขอให้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดอีกหน่อยแม่นบ่พี่น้องคะวิไลก็บอกกับพ่อใหญ่จังซี่แหละค่ะขอแบบหน้าตาเฉยล่ะเพิ่นก็เลยว่าพ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าเป็นหยังฉันสิต้องจ่ายเงินเธอเป็นหยังฉันสิต้องส่งให้เธอใส่ <laughs> แล้วก็เว้าแบบติดตลกแหละค่ะพี่น้องคะวิไลก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังเจ้าบ่ส่งก็บ่เป็นหยังข้อยก็บ่ได้ว่า แต่เจ้าจ้าสิคบกับข่อยข่อยก็สิหยุดการแชทอยู่ในอ่าเว็บไซต์บาโดนี่ข่อยก็สิคุยกับเจ้าคบกับเจ้าคนเดียวตลอดไป เราก็เลยว่าแล้วก็เลยคิดขึ้นแล้วเราก็เลยว่าโอเคแล้วว่า แต่ว่าเราสิซอยเหลือเดือนละ เท่านั้นเท่านี้เราก็บอกเนาะค่ะเนาะเราก็ยอมรับแล้วก็นั่น แต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งปีแรกหนึ่งปีแรกนี่ย่ามคุยวิไลกับบ่ค่อยโทรดอกสิให้เราเป็นคนฝ่ายเป็นคนโทรมาเพราะว่าเขายังอยู่กับเมียเขาอยู่และอีกอย่างหนึ่งความเกรงใจเนาะค่ะเนาะเราก็ผู้หญิงเหมือนกันจะเป็นผู้หญิงฝรั่ง หรือจะเป็นผู้หญิงไทยเหมือนกัน เราก็นึกถึงในส่วนลึกในใจของเขาถึงว่าเขาผัวเมียอยู่ด้วยกัน เขาจะไม่อยู่ในแบบฉบับของผัวเมียไม่มี something wrong แต่ว่าเขาก็ยังครองใบทะเบียนสมรส วิไลกับบ่ค่อยโทรดอกส่วนมากพ่อใหญ่จะเป็นคนโทรมาเอง เพราะวิไลบอกกับพ่อใหญ่ว่า อ่าถ้าคุณว่างหรือถ้าคุณอยู่คนเดียว หรือว่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จะโทรมาเป็นฝ่ายโทรมาซะส่วนมากเนาะค่ะเนาะพอวิไลบอกว่าบางทีถ้าโทรไปถ้าเมียเธอรับจริงๆฝรั่งเขาไม่รับโทรศัพท์กันหรอกพี่น้องค่ะแต่ว่าความเนาะความคิดของวิไลคิดวิไลคิดบวกไว้ค่ะพี่น้องค่ะวิไลคิดบวกไว้ ก็เลยบอกพ่อใหญ่บอกว่าให้พ่อใหญ่โทรมาพ่อใหญ่ก็เป็นฝ่ายโทรมาพี่น้องค่ะ <laughs> บางเทื่อเอาไปถิ่มขยะแน่จังซี่เนาะไปถิ่มขยะวันหยุดเนาะค่ะวันหยุดไปถิ่มขยะก็โทรมาอาจารย์โทรมาอยู่หม่องไปถิ่มขยะแล้วก็ <laughs> ยามไปทำงานเนาะค่ะเนาะก็ยามพักยามหยังกะเราเป็นคนเป็นฝ่ายโทรมาบางเทื่อโทรโทรอยู่ห้องรับแขกอยู่ในบ้านค่ะแต่เมียเดินก็โอเคนะเดี๋ยวทำท่าเดินออกไปหม่องอื่นจังซี่เราก็บอกตรงๆล่ะค่ะบอวิไลเคยเด้อค่ะพยายามบอกหนึ่งปีหนึ่งปีเกือบปีที่สองปีที่สองได้เกือบเกือบเข้าสองปีละวิไลจำได้ซุมื้อนี้พ่อใหญ่ก็ยังว่าอยู่เอ่อพ่อใหญ่บอกว่า พ่อใหญ่เว้าให้พี่สาวฟังเมื่อก่อนน่ะวิไลสิพยายามผลักไสไล่ส่งให้เพิ่นคืนดีกับเมียให้เพิ่นอ่า เพชรวิไลบอกอีหลีค่ะพี่น้องค่ะวิไลบอกพ่อใหญ่ว่าพยายามจูนอีหยังจูนเข้ากันหยอกล้อกันนิดเตาะกันหน่อยความสัมพันธ์มันอาจจะกลับขึ้นมาแต่ว่าเราไปบังคับในจุดนั้นเขาไม่ได้เขาเป็นอะไรเราไม่ทราบแต่เขาก็ไม่มีทางที่จะจูนกันได้แต่เขาอยู่เขาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันเป็นผัวเป็นเมียกันเพราะว่า เขายังมีความอ่าพ่อใหญ่เราเป็นสุภาพบุรุษค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เรานี่อ่า สุภาพบุรุษ family man อีหลีค่ะพี่น้องค่ะแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับไปคืนดีเนาะค่ะแล้วมื้อนึงพ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าอ่า บอกกับเมียว่าสิขอย้ายออกไปอยู่ข้างนอกบ้านนะให้เมียอยู่สิขอย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้วเพิ่นก็บอกกับเมียตรงๆว่าอ่าที่จริงนะเมียฮู้แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะที่จริงเมียพ่อใหญ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่มาไทยพ่อใหญ่มีแฟนแต่ว่าเขาไม่พูดกันเนาะค่ะเนาะเขาไม่มาเขาก็ไม่มาทะเลาะเบาะแว้งกันให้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 เสียความรู้สึกเพราะว่าเขาอยู่ร่วมกันเหมือนเหมือนเพื่อนเหมือนผัวเมียก็จริงแต่เหมือนผัวเมียแบบในตำแหน่งเพื่อนเนาะค่ะเนาะมันไม่มีอ่าคือทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนผัวเมียล่ะค่ะเหลืออย่างเดียวบ่ได้จิ๊กจิ๊กจิ๊กกันแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่มาจิ๊กจิ๊กจิ๊กกับพี่ไล่ค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้อ่าเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นบอกเมียว่าเพิ่นสิขอย้ายออกมาเช่าบ้านอยู่ข้างนอกเพื่อที่จะเอา วิไลไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ทำการย้ายออกมาอยู่ข้างนอกพอย้ายออกมาอยู่บ้านที่วิไลที่เที่ยวไปนี่แหละค่ะที่ไปกับผาพ่อใหญ่นี่แหละค่ะพ่อพ่อใหญ่ออกมาได้สองเดือนพ่อใหญ่ก็เดินเรื่องเอาวิไลไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเดินเรื่องเอาวิไลไปแล้วก็เมียเพิ่นก็ฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาเอ่อเขาก็โอเคกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อก่อนพ่อใหญ่บอกว่ารอ step หนึ่ง step หนึ่งก็คือการย้ายออกมาจากเมียเนาะค่ะเนาะแล้วก็การที่การที่พ่อใหญ่ย้ายออกมาเมียจะต้องจ่ายให้พ่อใหญ่เด้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าบ้านนะเป็นสิ่งสมสร้างเนาะค่ะเนาะถ้าคนใดคนหนึ่งย้ายออกมาอีกคนหนึ่งก็ต้องจ่ายให้อีกคนหนึ่งแต่ถ้าไม่ย้ายออกก็คือต้องย้ายออกด้วยกันทั้งสองแต่บ้านก็รอขายประมาณนั้นเนาะเท่าที่พ่อใหญ่บอกวิไลนะคะพี่น้องค่ะแต่ทุกวันนี้เอาวิไลขอเว้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ที่นี่อ่าถ้าถ้าเมียเพิ่นออกเพิ่นพ่อใหญ่ก็ต้องจ่ายด้วยช่วยช่วยค่าอ่าค่าครองชีพนะคะเนาะแต่ว่าพ่อใหญ่เป็นขอฝ่ายเดินออกมาเนาะค่ะแต่ว่าลูกเต้าเพิ่นก็ออกไปอ่าออกไปตั้งแต่ช่วงที่คบกับวิไลพุ่นละค่ะเด็กน้อยเขาใหญ่เขาโตเขาออกไปใช้ชีวิตของเขาเนาะลูกฝรั่งเขาออกไปใช้ชีวิตของเขาออกไปอ่าสร้างครอบครัวของเขา อ่าวิไลคบกับพ่อใหญ่ปีแรกลูกชายนั่นออกไปตั้งแต่ก่อนออกไปหาอพาร์ตเมนต์ตั้งแต่เริ่มปีแรกช่วงปีแรกที่วิไลอ่าคบกับพ่อใหญ่แล้วก็วิไลคบกับพ่อใหญ่ได้สามปีลูกชายก็ออกมา วิไลนี่แหละค่ะไปซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซอยลูกชายเนาะค่ะยามที่เขาออกไปจากอ่าอพาร์ตออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ บัดนี้อ่าเมียพ่อใหญ่ก็อยู่บ้านคนเดียวแต่ว่าการที่พ่อใหญ่ย้ายออกมาก็คืออ่า พ่อใหญ่ จะต้องได้รับ ครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งของการอ่าใช้จ่ายที่การการจ่าย อ่าค่าห้องเมียจะต้องจ่ายแต่พ่อใหญ่ไม่เอาจริงๆเมียเพิ่นจะต้องจ่ายเพิ่นเดือนละ สามพัน กว่ายูโรพุ่นละพี่น้องค่ะแต่ว่าพ่อใหญ่ไม่เอาเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เอาแค่สามร้อย <laughs> พ่อใหญ่เราเป็นอ่า family man ค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เอาสามร้อยพ่อใหญ่ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างการเข้าไปทำความสะอาดบ้านตัดหญ้าบ้านเมียเราบ่ได้เฮ็ดมีแต่พ่อใหญ่ไปเฮ็ดแล้วก็วิไลนี่แหละค่ะไปซอยตัดหญ้าแน่ไปตัดกงแตกกิ่งแต่ ไปตอนที่เมียบ่อยู่แต่กี้วิไลบ่เห็นเพิ่นเด้ค่ะเพราะว่าถ้าเมียเพิ่นอยู่วิไลก็บ่อยากไป บางเที่ยพ่อใหญ่ว่าไปโลดนั่งอยู่ในรถบ่ต้องเข้าไปมันก็ไม่ดีเนาะค่ะวิไลก็บ่ไปถ้าเมียเพิ่นบ่อยู่ในบ้านอีหลีเพิ่นไปท่องไปเที่ยวไป holiday จังซั่นล่ะวิไลจังไปซอยพ่อใหญ่ถ้าเมียเพิ่นอยู่วิไลบ่ไปให้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดเอง <coughs> ถึงว่าเพิ่นสิอยู่แบบว่าไปเฮ็ดงานก็สามบ่อยู่เฮียนแต่วิไลบ่แต่ว่าถ้าเพิ่นไป holiday จังซี้วิไลจังไปเนาะค่ะ บัดนี้อ่า เพิ่นก็ตาม step step แรกก็คือการย้ายออกมา step ที่สองก็คือการอ่า หาที่พักให้ภรรยาเพิ่นเนาะค่ะเนาะหาหม่องพักให้ภรรยาเพิ่นให้เมียเพิ่นล่ะค่ะหาหาหม่องที่ว่าเมียเพิ่นอยากได้แบบที่พ่อใหญ่กับวิไลอยู่อ่ะก็ซอยกันหาก็รอเวลาพ่อใหญ่ออกมาแล้วอยู่กับอยู่กับวิไลแล้วบัดนี้เมียเพิ่นก็สิต้องออกเพราะว่าเขาตกลงกันที่จะอ่าแบ่งกันเนาะค่ะแบ่งทรัพย์สินกันคือว่าล่ะค่ะเมียเพิ่นได้แล้ว ได้ห้องได้หยังแล้วนะคะเนาะ สุดท้ายก็ได้ขายบ้านแล้วก็แบ่งกันเรียบร้อยคนละครึ่งนะคะพี่น้องคะช่วงที่วิไลไปครั้งที่แล้วเนาะค่ะเนาะสิไปสามเดือนไปเที่ยว สามเดือนที่วิไลไปครั้งที่แล้วแล้ววิไลเที่ยวตะล่อนตะล่อนอิตาลีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจบเรียบร้อยเหลืออย่างเดียว เหลือแต่การหย่าเนาะค่ะโอ้ยเอาน้ำเอาน้ำอีกก่อน <laughs> แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นในการหย่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าวิไลไม่อยากจะพูดนะคะเนาะวิไลขอบ่เว้าขอบ่บอกแต่ แต่ถ้าเป็นพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องปองไปสุผู้สุคนถ้ารู้เรื่องนี้ก็คงจะทำเหมือนวิไลว่า ไม่ต้องหย่าก็ได้ก็อยู่ไปก่อนไม่เป็นไรเราอยู่กันสองคนตรงนี้เรามีความสุขของตนนี้ค่ะพี่น้องคะจริงๆอ่า ขายบ้านแล้วเรียบร้อยแบ่งกันแล้วเรียบร้อยคนละครึ่งแล้วเสร็จสับเรียบร้อยเนาะค่ะพ่อใหญ่กับพี่กับอ่า กับเมียเพิ่นแบ่งกันแล้วเรียบร้อยก็แบ่งเรื่องบ้านแล้วเรียบร้อยการขายบ้านแล้วเรียบร้อยพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่มันอยู่ในเมืองเนาะค่ะขายได้แพงอยู่ค่ะ <coughs> ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อ่า อ่า ลัก ลักเจ็ดลักเจ็ดลักระดับสองระดับสามพุ่นละค่ะพี่น้องคะละขายได้เนาะค่ะเนาะก็แบ่งกันถ้าตีเงินไทยก็อู้ตาลุกว้าวละค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นแบ่งกันแล้วเพิ่นนั่นแล้วเรียบร้อยแล้วคนละเคิงแล้ว ที่นี่เพิ่นตกลงกันว่าปีนี้ล่ะค่ะปีนี้ที่ว่าสิอ่าคุยกันเรื่องอ่าเรื่องยาแต่พอมันมาเกิดเหตุการณ์บางเรื่องที่ อ่าสำหรับสุขภาพร่างกายของอ่าเมียเพิ่นก็เลย เพิ่นเลยถามเพิ่นเลยขอวิไลน้อยใจบ่บ่ข้อยบ่น้อยใจดอกเจ้าอยู่นำเพิ่นมาสามสิบกว่าปีครึ่งหนึ่งของชีวิตเจ้าข้อยบอกพ่อใหญ่จั่งซี้พี่น้องคะข้อยบอกกับพ่อใหญ่ว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเจ้าครึ่งหนึ่งของชีวิตคุณคุณอยู่กับเขามาคุณโตเป็นหนุ่มมาเขาเป็นผู้หญิงคนแรกในชีวิตของคุณเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในชีวิตของคุณที่คุณโตมาแล้วก็มีครอบครัว วิไลเป็นคนที่สองในชีวิตพ่อใหญ่เด้อค่ะวิไลภูมิใจมากๆเลยเป็นคนที่สองของพ่อใหญ่ <laughs> คนที่หนึ่งก็คือเมียเพิ่นคนที่สองก็คือวิไลนะคะในชีวิตเพิ่นจีบสาวมาเพิ่นเพิ่นเป็นทั้งหมู่กันเป็นทั้งเพื่อนกันเป็นทั้งคนรักกันแล้วเพิ่นกลับเป็นผัวเป็นเมียกันจนกระทั่งเพิ่นได้เลิกเลิกกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นผู้หญิงคนแรกในชีวิตเพิ่นเพิ่นใช้ชีวิตร่วมกันมาตั้งสามสิบกว่าปีพี่น้องคะวิไลก็เลยว่าบ่ดอกบ่เป็นหยังแล้วก็พ่อใหญ่เราก็มักวิไลตรงที่ว่าเราวิไลเป็นคนที่แบบว่าบ่ไปขี้หึงยามเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังยามเมียเพิ่นโทรมาขอว่าเออไปซอยเฮ็ดอันนั้นอันนี้แน่ไปทำอันนี้แน่ครัวเป็นนั่นครัวเป็นนี่เอ่อโรงรถเป็นจังซี่รถเป็นอันนั้นจักรยานเป็นอันนี้โอ้มาตัดหญ้าให้แน่มาตัดต้นไม้ให้แน่จังซี่กะวิไลบ่เคยได้ว่าใส่อารมณ์ปุ๊บปั๊บวิไลก็ว่าไปโลดเฒ่าไปเขาเขาเฮ็ดบ่ได้ก็ไปซอยเขาไปเฮ็ดให้เขาจังซี่นะวิไลบ่เคยเป็นแบบว่าวีนบ่วิไลบ่เคยห้ามวิไลบ่เคยจมอ่าพ่อใหญ่ไปยามพ่อใหญ่กลับมาสิ่งเดียวที่เราทำให้เขาก็คือฮ้อนบ่เฒ่าเมื่อยบ่เป็นไดตัดหญ้าเอาหญ้าไปทิ่มไปก็เอาน้ำให้กินนี่แหละค่ะพ่อใหญ่ก็เลยมักวิไลตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะเราจะไปหึงเขาทำไมคนชีวิตของเขาเขาอยู่มาร่วมกันตั้งสามสิบกว่าปีพี่น้องคะ แดดส่อง <laughs> พี่น้องคะแดดพ่นหลังคาป่าส่องอันนั้น <laughs> หน้าผากเหลี่ยมมองมองมองแล้ว <laughs> กันนั่นแหละครับพี่น้องคะก็เป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมวิไลจึงอยู่ในจุดนี้นะคะเนาะทำไมวิวิไล <laughs> แดดส่องหนาพี่น้อง <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะกลับมาเว้านิทานกล่อมน้อยๆของวิไลเองแหละค่ะเว้าเรื่องให้พี่น้องปองไปได้ฟังแล้วทุกมื้อนี้วิไลกับว่าใดแค่ยังถึงจะไม่หย่าแต่พ่อใหญ่กับอ่า พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้วิไลให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าหนึ่งตั้งแต่วิไลเดินทางไปเยอรมันตั้งแต่ครั้งแรกจนจนที่จะไปครั้งนี้นี่ค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้วิไลได้เรียนภาษาดอยทุกครั้งละค่ะแล้วค่าเรียนก็ไม่ใช่ถูกนะคะเพราะว่าวิไลไม่ได้แต่งค่าเรียนอย่างน้อยนะคะเนาะหนึ่งโมดุลนะคะพี่น้องคะหนึ่งโมดุลก็สามแรกเริ่มวิไลเรียนสมัยตะกี้เนาะค่ะพี่น้องคะ Volkshochschule เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวิไลไม่ได้แต่งวิไลต้องจ่ายเต็มเนาะค่ะพี่น้องคะกี่ปีนี่ที่วิไลคบกับพ่อใหญ่มาแปดปีแล้วเนาะวิไลไปย่ำใดวิไลเรียนย่ำนั้นแล้วก็วิไลก็ได้กลับมาเรียนที่เกอเทอินสติทูตที่กรุงเทพนะคะเนาะอยู่กรุงเทพอยู่สาทรกรุงเทพก็พ่อใหญ่ส่งให้เรียนเหมือนกันและเวลากลับไปที่เยอรมันวิไลก็ได้เรียนเหมือนกันช่วงไหนที่ได้เรียนพ่อใหญ่ก็ให้ไปเรียนตรงกับที่เวลาของโรงเรียนเปิดโอ้พี่น้องคะแดดส่องหน้าผาก <laughs> แล้ว นี่วิไลกลับไปนี่วิไลก็ต้องเรียนแต่ครั้งนี้ที่ไปเนาะค่ะเนาะไม่ได้เรียนที่อ่าโรงเรียนชุมชนไปเรียนของเอกชนพี่น้องคะพ่อใหญ่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ถึงไม่ได้แต่งไม่ได้จดทะเบียนแต่ก็จะทำให้วิไลสามารถอยู่ประเทศเยอรมันได้ด้วยตัวเองนะคะพี่น้องคะหนึ่งวิไลต้องขยันอ่านหนังสือสองวิไลต้องสอบเบหนึ่งให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อใหญ่ปูทางพ่อใหญ่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ค่าเรียนเนาะค่ะเนาะสมัยตะกี้วิไลเรียนมา แรกเริ่มเดินทีค่าเรียนหนึ่งโมดุลเนาะค่ะพี่น้องคะหนึ่งโมดุลสามร้อยยี่สิบยูโรตะกี้พี่น้องคะก็ขึ้นมาเรื่อยสามร้อยสี่สิบเนาะค่ะเนาะสามร้อยทุกวันนี้สามร้อยเก้าสิบเนาะค่ะหนึ่งโมดุลก็คือสามร้อยเก้าสิบยูโรเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ถ้าใครที่เขาแต่งงานเป็นคู่ผัวตัวเมียมีใบทะเบียนสมรสหรือว่าอยู่ที่นั่นเขาก็ได้ได้จ่ายครึ่งหนึ่งแล้วพอเขาได้ทำงานทำการรัฐก็จะให้คืนค่ะนะแต่พ่อใหญ่ก็บอกว่าของวิไลก็สามารถได้คืนถ้าวิไลทำงานแล้วก็ทำเรื่องแล้วก็ขอคืนจากรัฐได้เนาะค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะแดดส่องหน้าผากคอยเว้ากันมื้อหน้ามื้อรุ่นพี่น้องคะฮ้อนหน้าผากแห้งแล้ววิไลขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะพี่น้องคะขอบคุณค่ะ จุ๊บอิตาเวนซองหน้าผากเดียวโมงโมงแล้วพี่น้องคะ